มียหนึ่ง
เมียต้องมี
มันต้องมี
แล้วทั้งเรื่องผู้หญิงทุกคนยกเว้น
ใช่ยกเว้นเมีย
ทำไม
ไม่ พี่ดูคือ ไม่มีฉาก love scene อะไรกับเขาเลย ได้แต่อะไรรู้ไหมพี่หอม
ได้แต่
ได้แต่ จูบหน้าผากหอมแก้มคือเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรนะ flashback กลับไปเอา flashback
flashback ว่าในอดีต
ในอดีตในอดีตคือแค่นึกถึงว่าเราเคยรักกันยังไง แค่ก็ติดดึงที่ถ่ายอะหลังจากนั้น
ทะเลาะกันอย่างเดียว
ทะเลาะกันทุกฉากด่ากันทุกฉากคือเกลียดขี้หน้าทุกฉากไล่หนูทุกฉาก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแม้แต่นิดเดียว
คุณ รับละครเรื่องหนึ่งเพราะอยากเล่นเลิฟซีนกับพระเอกคนหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้สายตาคุณนี่เหมือนสะใจมากที่ได้ถามตรงนี้นะฮะ
มันหล่อมันหล่อจริงๆ
จริงป่ะพระเอกคนนั้นผม
โอ้ยมันหล่อ
อักษรย่อหน่อย
ตัวพี
พี
เป็นดีเจ
อ๋อ
รุ่นน้องเรา
เฮ้ยตอนนี้เขามีบุตรแล้วไหมเหรอ
มีบุตรไปแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าทรงเขายังไม่ดีทรงเขายังไม่เสีย
ไม่เป็นไรอันนั้นคือเรื่องในอดีตทำไมคุณถึงตัดสินถ้าไม่ใช่มีบทเลิฟซีนนี้คุณจะไม่เล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเลิฟซีนหนักขนาดไหนถึงรับเล่น
หนูคิดว่ามันจะมี love scene บ้างสำหรับตัวหนูในตัวละครที่หนูจะรับ
อ๋อบ้าง
เพราะว่าในเรื่องนั้นนะมันเลิฟซีนกับผู้หญิงทุกคนเลย
บ้างเพราะว่าในเรื่อง ใช่ love scene กับผู้หญิงทุกคนเลยแล้ว
คุณคนนั้น
เราอันนี้เราบอกได้เลยใช่ไหมพี่
เราอย่าไปพูดชื่อ
ไปชื่อเนาะอย่าไปพาดพิง
พาด พิงบุคคลที่3เอาเป็นว่าชื่อย่อ
ใช้อักษรย่อ
ชื่อย่อ
ดีเจพอ
ดีเจพอ
แล้วพอเราอ่ะก็คิดว่าเราอ่านเรื่องย่อแล้ว
เขาเป็นคาสโนวาในเรื่อง
ใช่คาสโนว่าในเรื่องแล้วตัวเบนเองเนี่ยเป็นเหมือนกับ เมียเนาะเรียกว่าเมียเลยได้ไหมคะเมีย
เมีย
number one
หนึ่งในเมีย
เมียหนึ่ง number one เมียหนึ่ง
เมียต้องมี
มันต้องมี
แล้วทั้งเรื่องผู้หญิงทุกคนยกเว้น
ใช่ยกเว้นเมีย
ทำไม
ไม่ พี่ดูคือ ไม่มีฉาก love scene อะไรกับเขาเลย ได้แต่อะไรรู้ไหมพี่หอม
ได้แต่
ได้แต่ จูบหน้าผากหอมแก้มคือเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรนะ flashback กลับไปเอา flashback
flashback ว่าในอดีต
ในอดีตในอดีตคือแค่นึกถึงว่าเราเคยรักกันยังไง แค่ก็ติดดึงที่ถ่ายอะหลังจากนั้น
ทะเลาะกันอย่างเดียว
ทะเลาะกันทุกฉากด่ากันทุกฉากคือเกลียดขี้หน้าทุกฉากไล่หนูทุกฉาก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแม้แต่นิดเดียว
เคยถามผู้กำกับไหมมีไหม
ถามทุกวัน
เพิ่มไหม
ไม่ใช่ถามแค่ผู้กำกับนะคะ
ถามใครบ้าง
ถามถึงผู้จัดเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
ผู้จัดไปวัน
ขอเลย
fitting มีไหมแล้วเขาก็ยิ้มกับหนู เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี แล้วผู้กำกับหนูก็ถามทุกวันมีคือบทมาจะจบเรื่องแล้วนะหนูก็ พี่มีไหมคะ มีบ้างปะ
คุณหมกมุ่น
มีบ้างไหมหรอไอ้นี่เราไม่เลยไม่มีบ้างหรอเลยไงพวกกล่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีจนหนูใกล้จะตายแล้วในเรื่องนั้นน่ะหนูยัง
จูบลาตอนตาย <laughs> จูบลาตอนตาย